ตาฉีกใบตองให้หน่อย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ
ใหญ่
วันนี้มาตามดูนะคะ ที่ถ่ายให้ดูเมื่อวานนะคะ ว่าประกอบ เวลาประกอบจะเป็นยังไงนะคะ
อาทมชอบสุขสันต์
แต่พี่เห็น มีหลังนั่นไหม
ใบกล้วยหมดทั้งสวนแล้วเนี่ย
กำลังขึ้นนะคะ
แต่ลูกเกออยากกระลอกนะ
เอาให้ตูนอันนี้อันนี้
กำลังขึ้น
ใส่เครื่อง
ไอ้กลัวนี่
จ้า
យើងចងចងឡើងរបូតអស់
เอ็ดตัดเวียมันก็ใส่ไกลด้วย
เชฟไลโรทำไมกบานโรทำไมกบาน
ต่อใหม่ต่อ
ก็ประกาศเลยนะ ค่ะดูยืมมาทำไม
สวยมาก
ตายหมด
ย้อนแสง รลวงเจียเนาะ
น้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอกกับ้น้ำ
โอ เงามาก
โบดเลย
ตาเขาลูก
ใบตองตานีสดๆจากสวน
ใบตองตานี
ตัด
ตรงมุดไป
ค่ะมาลัยที่ร้อยเมื่อวานนะคะ สวยงามมาก
จะไปด้วย
อันนี้ขั้นตอนอะไรคะ เหมือนถักเปียนู่นเหรอ
ใช่ค่ะถักเปีย ใส่ตรงรอยยอด ตรงรอยต่อของยอด
นี่เนี่ย
จ้ะ
จ้ะอ๋อเหมือนรอยถักเปียนั้น
จ้ะปิดรอยต่อ
ใช้เวลาหลายวันเนาะ
จ้ะ
3 วันเนาะเต็มๆเลย
<laughs>
ทุ่ม2 ทุ่มไม่ใช่วันสี่รอบ
ลืมว่านั่งนะเมื่อยไหมเมื่อยเจ็บไหมลืม จะไปเจ็บตอนทำเสร็จ ตอนทำรีบ ไม่มีการเมื่อยเลย
นี่นะคะ ยังขมักเขม้นกันอยู่นะคะ
ไม่ใช่เวนนี้ไม่ใช่
แล้วสองบ่ายสีนี้เรียกชื่อเหมือนกันไหมคะ
ไม่จ้ะบ่ายศรีคู่นี้คู่นี้เหมือนกันบ่ายศรีเปิดบารมีจ้ะ
บ่ายศรีเปิดบารมีต้องใช้สอง
ใช่ค่ะต้องทำเป็น
บ่ายสีเลย ทำเป็นคู่
จ้ะ
นี่นะคะหนึ่งคู่ แล้วบ่ายศรีเล็กนี่นะคะบ่ายศรี
บ่ายศรีปากชามค่ะบ่ายศรีบรมครู
ปากชาม บ่ายศรีปากชามบ่ายศรีบรมครูนะคะ
บ่ายศรีปากชาม
ค่ะ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีจ้า
ตัวแซม
ตัวแซมตัวนี้จ้ะ
ที่ลืมเนาะ
ลืมว่าคิดว่าครบหมดแล้ว
ลืม จ้ะ
เลยประกอบไปโอ้ลืมพากัน
<laughs> โอ้ลืม
เป็นไงยังไงเลยทีเนี้ย
<laughs> บ่ายศรีคู่นี้
เลย
เขาเรียกบ่ายศรีอะไรคะ ใหญ่ๆแบบนี้
เปิดบารมีใช่ไหม
บ่ายสี เปิดบารมี
จ้า
ต้องใช้เป็นคู่
จ้า
แล้วต้องมีบ่ายศรีคู่เล็กปากชามนั้นคู่กันใช่ไหมคะ
จ้าลูก จ้าจ้าไปสีปากชาม
บ่ายศรีบรมครู
จ้า
บ่ายศรีบรมครู บ่ายสีเปิดบารมี
แล้วคู่นี้คือตั้งใจเสริมให้หลวงพ่ออีกคู่หนึ่งจ้ะ
ตรงนี้เรียกบ่ายสีอะไรนะคะ
พ่อมี
บ่ายศรีเทพนาคราช
บ่ายสีเทพนาคราช
หลวงพ่อแกบูชา
บ่ายสีเทพนาคราชนะคะ สวยมากค่ะ ประณีตมาก สวย ตรงยอดไม้แหลมๆนั้นก็คือจะเอาไว้เสียบดอกไม้นะคะแล้วก็จะเป็นคล้องพวงมาลัย
ยังไม่เสียบจ้ายังไม่เสียบจ้า
สวยมาก ภาษาเขมรละออคลัง ละออ ละออคลัง
คลังก็คือที่สุดของที่สุด
<laughs> นี่นะคะ ถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้นะคะ ก็สามารถมาเยี่ยมชมแล้วก็มาเรียนรู้ได้นะคะ พี่ๆป้าๆเขายินดีที่จะถ่ายทอดวิชาให้นะคะ แล้วก็ฟรีด้วยนะคะ ยังไม่เสร็จดีนะคะ สวยงามมาก
แม่บายศรีเนี่ยอายุมากแล้วหลงหลงลืมลืม
<laughs>
โอ้ยังไม่ครบเครื่องเลย
ยังไม่ครบเครื่อง
อ่ะ
ที่จริงตั้งใจว่าจะประกอบให้เสร็จ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะคะ แล้วทีนี้ก็มาลืมนะคะ ลืม
ตัวแซม
ตัวเสริมนะคะ ประดับให้สวยงาม ต้องครบเครื่องค่ะ
มีตัวนี้ด้วย
ก็เลยจะช้านิดนึง
ยังไม่ตัด
ยังไม่ได้ปักดอกไม้นะคะ พอดีขายลูกชิ้นอยู่
มันเหลืออีกหลายอย่างอยู่
<laughs> วิ่งมาถ่ายเนาะอยากได้ความสวยงาม อยากเห็น เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามาไม่ทันก็จะเอาไปถวายให้หลวงพ่อแล้วนะคะ
ความจริงยังไม่ปักดอกไม้ก็สวยไปอีกแบบนึง
เนาะสวยเนาะ
จ้ะ
เราได้เห็นแบบ
สวยนะสวย
เนื้อของใบตองแบบชัดๆเลย
ยังไม่ค่อยชัดเลยยังนั่นอยู่มันยังไม่ เข้ารูปเข้าทรงเท่าไหร่
สวยงามมากค่ะท่านผู้ชม นี่เขาเรียกอะไรคะ
นี่ตัวแซมจ้ะ
ตัวแซม แต่ว่ามีชื่อเรียกเฉพาะไหมคะว่าชิ้นเนี้ยเขาเรียก ที่อะไรแล้วนุ่งผ้าเหรอ ที่ป้าบอกวันนั้นว่านุ่งผ้า
จ้ะ
กำลังแบบทำแบบนุ่งผ้าเป็นตัวแซม
ทำแบบเนี้ยเอาไปเสริมไว้ตรงนี้เนี่ยนางเนี่ยเอาไว้อย่างนี้
นุ่งผ้ายกนม จ้ะ
และอีกข้างหนึ่งก็
กำลังนุ่งผ้าแม่ห้าอยู่
นั่นแหละเนี่ย อันนี้
อ๋อ
ทำแบบนี้อีกจ้ะ
อ๋อ โอ้โหจ้ะสวยจน
นั่นแหละ ทำทุกช่อง ยังขาดอยู่
ตรงนี้ยกนมตรงนี้นุ่งผ้า
อ๋อ
ยกนมสาว
ยกนม <laughs> ยกนมสาวนะ
<laughs> เขาเรียกอย่างนั้นจริงๆ
ต้องมาเรียนรู้ค่ะท่านผู้ชม ใครสนใจก็มานะ
<laughs>
ไม่มาเรียนไม่มาอะไรก็มาเที่ยวเล่นนะคะ
ได้
กับป้าๆค่ะ อัธยาศัยดีกันทุกคนนะคะ นี่คือแช่น้ำเอาไว้ ให้เขาชุ่มชื่น แล้ว ใบกล้วยก็จะมันสวยสดชื่นตลอดนะเก็บได้นานค่ะ ขมักเขม้นกันใหญ่เลยนะคะ เป็นงานบุญ <laughs> ทำของมงคลนะคะ ถวายให้หลวงพ่อค่ะ สวยมากๆ ถ่ายรูปจัง ยายนั่งยาย <laughs> กำลังใจ
นั่งบ้านโถยลูก นั่งแล้วก็นั่งลีนเหรอยาย
ยายมา10 รอบแล้ววันนี้ยังไม่เสร็จ
เออ ไอ้น่ากลัวอะไรเจ้าเฮ้ย
ไปอาบน้ำยาย ก็จะปิดความสวยไว้ข้างใน
นี่นะคะ บ่ายศรีบารมี บ่ายศรีเปิดบารมีนะคะ
อันนี้โมไทยรูป
ชุดนี้
เนี่ยใบ นี้นะ
โอ้เคยเนี่ย เห็นใครเดิน ยังบ้านแม่มือถัดแต่เนียงเราผู้ชายเดินมีมือใส่จะเอาลูกชิ้นนะ
หรือ
ผู้ชายเดิน
เออก็มือมา
เอ๊ะ
ไอ้ข้าตะเวียนนนุ
ไม่เป็นไร
ถ่ายก่อนค่ะ
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อนเอาความ
เคยวีวีมือโอ้ยักษ์ที่หน่อยไหน
สวยมาก
สวยไว้
โอ้
ค่ะ
ก่อน
จุเลย
สวยมาก อันนี้บ่ายศรีนาคราชนะคะ อันนี้ค่ะแม่แม่แต่งตัวแล้วค่ะ สวยงาม
จ้ะเตรียมไปวัดจ้ะ
อิ่มบุญกันทุกคนค่ะ
ใบ สีเทพนาคราช
จอดโต๊ะแตรก็บ้านเนี่ยทำไมไม่จอดตรงนี้ก็ได้น่ะขาย
ใบสีเทพจะมีแม่เก้าลูกเจ็ด
บายศรีเทพ
จ้ะเนี่ยแม่เก้าลูก
ได้ด้วยขาย
นคราช
เจ็ด
โอ้จ้ะ
ใบสีเทพนาคราชคือ หัวพญานาค
อ๋อค่ะ
บางคนเรียกช่อฟ้าถ้าช่อฟ้ามีสองหัวแค่นี้
น้ำบ้านด่านาดติจ้ะ
ถ้านาคราชจะมีสามตรง
ฮะ
นาดเวีย
นี้
อ๋อค่ะ
โอ้นายยายในอันนี้สีแดง
ถ้าช่อฟ้ามี
เริ่ม
ยาย
สอง
ตะกี้นังโมเธอนาดด่าวะ
ค่ะ
ดินสีแดง
เออยังไม่มีลิ้นเลย
ขาดลิ้นเหรอ
เออขาดลิ้น
เดี๋ยวขาดดินยังไม่มีดินเลย
กำลังจะใส่
ตรงนี้มันจะโบ เออ
เออ
เราจับได้
จับเต้าถือตาเต้
จับเร็ว นุ่มๆ นิ่มๆ
จับไปเลย
เคยอันนี้เคย
ยายกระจักจี
ไล่ใหญ่เอากันแปลงหน่อยได้
เอา
จะมันลืมปิ๊ดปิ๊ด
เป็น ได้เป็น
รู้ตึกใจกินจะบายจันหนูแต่ปีดนกตรอบ
เราวางอะไรมือด้วยกันเลย
เอาแตรหนูไหมจะได้ปิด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 
หน้าร้านนะมีปีดอยู่ตรงนั้น
แตรเรียกลูกค้าขายลูกชิ้น
เองเลย
เดี๋ยวลูกค้า
ไม่
พอทำเสร็จหายเหนื่อย
นี่ค่ะ จ้า
ทำเสร็จหายเหนื่อยมันสดชื่นเหมือนใบตองเลย
จ้า สู้กันเนาะ3 วัน3 วันเต็มๆเนาะดึกดึกดื่นดื่น
จ้า จ้าประมาณ2 ทุ่ม
มันเนาะอะไรจะไปเมืองทำอะไรไปเมืองมัน
นี่ค่ะแม่แม่ เตรียมใส่ชุดขาวนะคะ ไปส่งหลวงตาเนาะ
ที่บ้านเราโจทย์
หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ
หลวงพ่อเรียกลูกพ่อ
จ้ะ
เจ้าคณะอำเภอ
บ้านด่าน
บ้านปราสาท
บ้านปราสาท
เจ้าคณะอำเภอบ้านปราสาท
อำเภอบ้านด่าน
อำเภอบ้านด่านนะเนาะ
แต่ท่านอยู่บ้านปราสาท
แต่ท่านอยู่บ้านปราสาทเจ้าคณะอำเภอบ้านด่าน
จ้ะ
เอาเข็มหมุด ดอก
นี่นะคะท่านผู้ชม
เพลิงนะจะนูนเกิน
อันนี้
นานเกมมุด
คู่ใหญ่นี้บายศรี
เปิดบารมี
บารมีเปิดบารมีนะคะ
เมียนใหญ่
แล้วก็จะมีบายศรีปากชามอยู่ด้านนู้นนะคะ ต้องคู่กัน
บรมครู
อันไหนคะบายศรีบรมครู
บายศรีปากชาม
อ๋อบายศรีปากชามก็คือบายศรีบรมครู
ทำใหญ่ขนาดไหนก็ต้องมีปากชาม
โอ้คู่กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องคู่กันทำใหญ่แค่ไหนต้องมีตัวนี้อันบายศรี
บรมครู
บรมครูนะคะ คู่กันกับ บายศรี
จ้ะ
บารมีนี่ค่ะ
ยายไปยกดินสีแดงด้วยยาย
ก็คือจะสองชุดนะคะ
ค่ะ
ดินสีแดงปัง
ต้องคู่กันค่ะ
ก็คู่กัน
ตลอดองค์ พามแก้ว
แดง
มินครับหลงพุทธ
พี่พุ่งแต่โจ้เลย
เดี๋ยวเข้าไปซูมนะคะท่านผู้ชม
มาเชียร์ได้นอกเวียบ้ากูมุดตึกรู้จะสีบายเวียนยมาเป็นเตโนมุดยายินทู
สวยมาก อันนี้มืดแล้วนะคะค่ำมืดแล้วนะคะ
สีบายเซิน
ถ้าภาพไม่ชัดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ
ถ้าสีรุยตรับลูกบอลลูกเอ้ย
ท่านผู้ชม นี่ค่ะ
อย่า เสร็จ มืดแล้ว รีบจน ไม่ได้พักเลย
รีบต้นแม่บ่ายศรีจะจกตากันแล้ว
วิทเลือบบ่เอ้ยวิทเลือบ
เลือก
จ้ามีแต่ยกมีแต่ไม่ลัง
คุยก็จะมาก็
นายใครเห็นปลาลายว่า ปลาลายเอาเข็มหมุดปักกับลิ้น
ยายปากแล้วเนี่ย
ยายมองเห็นเหรอ
ยายมองเห็น
เกือบไปไหนเขายาว จะไม่ใช่ยับ
อย่า
อย่าเอาไปปักลิ้นปลาลายเด้อ
คนพูดเก่งด้วยพูดไม่ได้ นั่นแหละสิ้น เวลาสิ้นปีก็ลูกค้าไม่หยุดไม่หย่อนเลย
เอ๊ะบ้านบองที่ยัย
เราอยากกินเลย
โดด
เราก็วินกีตาร์ตัวโฮปเตอร์บันเล็ก
คนกี่ปิ้งโดดลาเดิกนะ
เราที่ห้อยมวยเฮ้ยมันเป็นต้นเราที่มวยคนกี่ติเจ้า
วินกีตาร์โฮปเตอร์
ค่ะ
แต่น้องก็งูรุยกับโฮบายสันไอ้ก็โมไปเลยเตอร์กินเลย
เองก็โมไปแตรกีก็โมไปเธอการ
โฮบาย เติมเจียงอม
หนูหนู
ไอ้ก็ทำไอ้โฮปแล้วก็บายยำ
หนูขอถ่ายรูปตรงนี้ ได้ไหมคะ
จ๋าจ๋ามามา
ซีมันเสร็จ
เอานั่งนั่งนั่ง
เนี่ย
ถ่ายรูปแม่แม่หน่อย
แม่ยืนนะลูกยืน
โอ้หนอ
ยายนั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อายายได้ยายได้
อัน
ยายเยี่ยมยายจะเนี่ย
อ่ะยายนั่งเก้าอี้ตรงนี้ยายลงมาจะได้เห็นบ่ายศรี
อ่ะ
นี่ชวดชวดเอง
มา
วันนี้
มั้งเนี่ย
อืม
มาลูกมา เข้าไหม
โอ้
ไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้าเลย
คนละสี
จ้ะ
แต่เราจะปิดความสวยเอาไว้
ยิ้มค่ะ
ค่ะ แบบซี่ค่ะ
<laughs> จ้า ต้องขอขอบคุณแม่บ่ายศรีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ให้แซบได้มาถ่ายทำคลิป เพื่อที่ได้นำเสนอท่านผู้ชมทั่วโลกนะคะ ให้ได้รับชมความประณีตแล้วก็บรรจงสวยงามค่ะ หากคำพูดใดที่ไม่เหมาะสม หรือว่าใช้ไม่ถูกต้องนะคะ ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจช่องแซ่บอีสานคนเซราะกราวนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งติ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แซบต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ